ผู้ใช้คอมพิวเตอร์หลายๆท่านเมื่อใช้คอมพิวเตอร์ไปนานๆ หน้าจอก็จะรกไปด้วยไอคอนของโปรแกรมต่างๆ ในบางครั้ง ก็อยากจะมีหน้าจอแบบเรียบง่ายหรือว่าไม่มีไอคอนเลย ในวิดีโอนี้ก็จะ นำเสนอ โปรแกรมประเภท Virtual Desktop ซึ่งโปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรม Dexpot ในการ ดาวน์โหลดโปรแกรม ให้เราไปที่ dexpot.de เมื่อเปิดเข้ามาแล้วพบหน้าต่าง Taskbar Pager ให้เราคลิกเข้าไป เมื่อเปิดมาแล้วอาจจะเป็นภาษาเยอรมัน ให้เราเลื่อนมาด้านล่าง คลิกไปที่ไอคอนรูปธงชาติของอเมริกา คลิกเข้าไปอีกครั้ง คราวนี้ เว็บเพจก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้ว โปรแกรม Dexpot นี้ เมื่อติดตั้งมาแล้วค่าเริ่มต้นจะมีหน้าจอทั้งหมดอยู่ 4 หน้าจอ ซึ่งเราสามารถที่จะ สลับหน้าจอไปมาได้โดยใช้ Desktop Manager แต่ว่าเราสามารถที่จะปิดก็ได้ การสลับไปมานี้ จะทำให้เราสามารถเข้าถึงเดสก์ท็อปต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ค่าเริ่มต้นของโปรแกรมนี้ เราสามารถมีหน้าเดสก์ท็อปที่แตกต่างกันได้ถึง 4 เดสก์ท็อปด้วยกัน แต่เราสามารถ ตั้งค่าเดสก์ท็อปได้สูงสุดถึง 20 เดสก์ท็อป แล้วก็ในส่วนของ การตั้งค่าของแต่ละเดสก์ท็อปนั้นก็ มีความเป็นอิสระจากกัน เราสามารถตั้งชื่อเดสก์ท็อปต่างๆได้ตามต้องการ และในแต่ละเดสก์ท็อป ก็สามารถที่จะมี ความละเอียดของหน้าจอแตกต่างกันได้ รวมทั้ง background ที่สามารถ ตั้งค่าให้แตกต่างกันแต่ละ background ได้ สามารถที่จะซ่อน Desktop Icon Taskbar Start Button ซึ่งเราสามารถที่จะ ตั้งค่าต่างๆของแต่ละ Desktop ได้อย่างอิสระ เราสามารถที่จะดูในส่วนของ Preview ของแต่ละ Desktop ได้ ในแต่ละ Desktop นั้น เราสามารถที่จะโยกย้ายไอคอนต่างๆไปมาได้ อย่างเช่น Desktop ส่วนที่ 2 นี้ นั่นก็คือ Desktop นี้ ไม่มีไอคอนอยู่ แต่เราสามารถที่จะนำไอคอนจากหน้าอื่นๆขึ้นมาได้ อย่างเช่น ผมจะใช้ Google Chrome จากนั้นให้คลิกไปที่ไอคอนที่เราต้องการ จากนั้นก็ทำการคัดลอกไปยัง Desktop 2 เมื่อเราสลับมาที่หน้า Desktop ที่ 2 เราก็จะเห็นไอคอนของโปรแกรมที่เราได้เลือกเข้ามา จะเห็นได้ว่าการใช้โปรแกรม Dexpot Virtual Desktop Manager นี้ช่วยให้เราสามารถจัดการกับ Desktop ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ตามความต้องการของเรา